BBC World Service ยกลิซ่า blackpink เป็นภาพจำแห่ง K-POP บนปกบทวิเคราะห์คลื่นเกาหลี บทความวิเคราะห์กระแสวัฒนธรรมเกาหลีที่น่าสนใจจาก BBC World Service ในหัวข้อ Has the K-wave Peaked? หรือคลื่นเกาหลีถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยัง ได้สร้างความทึ่งและเป็นที่พูดถึงอย่างมากในหมู่แฟนคลับทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจและตอกย้ำถึงอิทธิพลระดับโลกของศิลปินสาวไทย คือการที่ลิซ่าและลิสามโนบาล ถูกเลือกให้เป็นภาพหลักบนหน้าปกของวิดีโอพอดแคสต์ชุดนี้ ทั้งที่หัวข้อหลักพูดถึงปรากฏการณ์ K-POP และซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีใต้โดยรวม ภาพคนไทยบนบทความ K-POP ระดับโลก เครื่องพิสูจน์ความดัง การตัดสินใจของ BBC ในการใช้ภาพลิซ่าขึ้นปกบทความที่พูดถึงปรากฏการณ์ K-Wave หรือฮันริว ถือเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนถึงสถานะและอิทธิพลของเธอ ภาพจำระดับโลก การที่สื่อระดับโลกเลือกใช้ภาพลิซ่าเป็นตัวแทนของ K-POP ยิ่งตอกย้ำว่าชื่อของเธอได้กลายเป็นภาพจำแรกที่ผุดขึ้นในใจของผู้คนทั่วโลก เมื่อกล่าวถึงอุตสาหกรรมเพลงเกาหลี อิทธิพลเหนือสัญชาติ แม้จะเป็นคนไทยแต่การเป็นหนึ่งในสมาชิก BLACKPINK และการเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทำให้ลิซ่าเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดคนหนึ่งในการขับเคลื่อนและเผยแพร่ K-POP ไปยังตลาดตะวันตก และตลาดโลก การปรากฏตัวของลิซ่าบนปก BBC จึงเสมือนการตอกย้ำความเชื่อที่ว่า ลิซ่าคือหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลและโด่งดังที่สุดในวงการ K-POP อย่างแท้จริง และเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่เกินขีดจำกัดทางเชื้อชาติในยุคปัจจุบัน